สิดัดขนตาไปหยังเงา
ไปแง่ไข่
ดัดขนตาไปแง่ไข่ โอ้ยตายแต่งตัวแต่งตัวไปหาไข่มดแดงค่ะแม่นบ่น้อ บ่แม่นคนสิหลายกว่าไข่มดแดงตินี่ ฮะ มันสิมีหั่งบ่หั่งบ่ล่ะไข่มด คนหลายกว่าหั่งมดเด้นี่คิดว่า พนักงานพนักงานไปเป็นกำลังใจนะคะ
แม่ปาก
เออ คักอีหลีสองสาวสามสาว
สี่สาว
คุณสี่สาว ผู้เงไข่แม่นแม่พันเด้อบัดนี่ มื้อนี้คือไปให้กำลังใจไปซอยหยังก็ โอ้พี่นิดสิไปซอยแนมหาหั่ง
ไปขึ้นต้น
ไปซอยหาหั่งว่าซั่นอืม
ซัน ไปขึ้นต้นไม้ซันเอา
อืมเตรียมพร้อม ไปได้พอหั่งบ่เนาะ <laughs> ให้ยาวแบกใหม่เด้อ
โอ้ยนี่สันไง
<laughs>
หัวยัง
เออเป็นหญิงอ่อนแอ เป็นผู้หญิงอ่อนแอสันห้าวข่วย
อุ้ยเบิ่งเกือบแตะ
แต่งตัวไปหาแง่ไข่มดแดงนะคะไปหาของสูงค่ะไปหาของสูง เออมันใจแห้ง
อาหารชั้นสูง
เอออาหารชั้นสูงนะคะ
สูงแง่ก็จะกินเช่นกกใหม่
<laughs> สูงแห้งก็เนี่ยก็กินทั้งกกไม้ กะสิท่อนั่นตัวเนาะ สาวปีแม่ตายเฝ้าบ้านนะคะไปเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปาติโตเจ็ดคนสิได้ไข่มดแดงบ่ละนี่เจ็ดคนนี่ แนมหาผู้ละหั่งละหั่งเด้อผู้ใดบ่ได้บ่ต้องกินเด้อ
ลงมา
เอาสนั่นตัว เนาะ เอาย่างให้สาวปีนะคะ ให้มันมันเด้อปีเด้อแม่ตายไปหาไข่มดแดงก่อนไปหากินของสูงอุปกรณ์เฮาพร้อม <laughs> รถพร้อม <laughs> ต่อแถวกันเอาขึ้นชี้ข้อกันเอาขันไม่บ่ถึงเพราะว่าตั้งหลายคนอยู่นี่ <laughs> ขึ้นชี้ข้อกันไปเลย <laughs> ใส่ลองเบิ่งเอาบ่ยังหูคือบ่ไตตาแง่ไก่ก็เฮ็ดจังได๋ <laughs> คือ ไปหอดปุ่นเสียนหั่งมดแดงซ้ำบ่บูตางีงีอยู่ไรบู
เออนั่นล่ะไปเป้ไปขึ้นน้ำขาวพอติดท้าย
ไป กองเชียร์จังได้หลายแถวโอ้ยกองเชียร์แม่
ไปเป้เปิดเป๊ก
ไปแล้วแก่งนางฟ้าไปหา <laughs> ของสูง <laughs> สวัสดีค่ะล่ะติสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะรถสองคันนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้แม่นะคะเหี่ยไข่มดแดง หากินของสูงก่อนมื้อนี้เขาป่าเขาดงพี่น้อง มาแล้วคาราวานมาเลย <laughs> คาราวานฮะกินของสูง <laughs> นี่ แผนกหาหาห้างมดแดงได้นี่โอ้ยคนแยงอยู่ผู้เดียวเฮ้ยฝุ่นกับมาคือกันมาไล่หนูติ <laughs> หุ่นนำทางเลยวะบ้านเพิ่นหูทางเด้นี่เป๊ะๆแนวหาห้างมดแดงเลย
ไปต้อย
อุ้ยอุ้ยเอามือเคาะเลยวะนี่แม่มือยางหนา
หมดยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมดกัดมดกัดกาแฟมดกัด
ใครกำลังหน่อย
ไปอยู่ห้างใต้ห้างหมดเนาะผู้ใดบอกเขาไป
มาพี่
นั่นเด้ห้างหนึงนั่น
มาพี่
อุ้ยมาวันนี้
มาพี่
<laughs> หมดกัดนั่น <laughs> หมดกัดกาแฟ
เอาน้ำลาดบ่
แปลออกเอาออก เอาหมดออกให้ มีแต่ห้างหน่อยๆ
ก็มีห้างใหม่ห้างใหญ่ห้างอันนี้มัน
คนหาหลายโพด ห้างได้สูงเอาบ่ถึงกะขี่ข้อกันเอาเด้อมาหลายคนปันนี่
แต่ฉันต้นไม้
ขี่เกียร์กันเอาเลยโอ้ยแม่แตกหมดโอ้ห้างใหญ่อยู่นั่น เอ้ยตัวนี้มีห้างตัวนี้มีห้างโอ้มีไข่ นี่ตัวนี้มีไข่เนี่ย
อันเก่าเหรอ
คนละไข่ห้างกันห้างฝากกันนะ ตัวนี้มีไข่
แต่มาห้างมันก็อันใหญ่ๆก็ขอมันสิเป็นตามไข่นี่ห้างมันบ่มีห้างใหญ่
ไข่ห้างมันหน่อย
นี่ก็ห้างเก่า
นางเอกเด้อนี่นางเอก
แตกหลายแล้วเนี่ย
นางเอกของเรื่องนี่อามูนี่โตประกอบขอยอแค่นี้
มาเป็นกำลัง
มีแต่โอ้มาเป็นกำลังใจ
ของเที่ยวเดินป่า
กองเชียร์ค่ะกองเชียร์เดินหาลังมดนะคะ
หมดกัดคอ
วิเต็มเลย
นี่ยังเต็ม
หมด
เนิร์ด
หมด หมด
เสี้ยนเนาะบ่ต้องเอาไม้แง่ยากเนาะเอามือหักห้างใส่เลยเนาะ
อุ้ย เคาะหมดลงเบิ่งสิกูจังไดบัดนี้
ห้องดินตายอยู่ ไอ้เขาว่า มดแดงกัดกระเทย โอ้ย
มันบอก
หมดหมดหมด
ถือกูถือเลย
เอ้า
เอายังมาตั้งใจเกิน
นุ่นมีห้างบ่โอ้มีใครบ่ มีบ่ล่ะ
กระเด็นมาจากของหมด
โอ้ โอ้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 
มีอยู่
โอ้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 ไข่เต็มเลย
อุ้ยขนาดมันยังติดอยู่ในใบ
เอ้ยห้างน้อยเสียดายคันห้างใหญ่นี่
อันเลยเจ๋
ไอ้ห้างนั่นแหละ
นั่นดิ
เออนั่นโอ้ไม่ถึกโอ้
โอ้ เออนั่นน่ะ
นั่นล่ะข้างเทิงอ่ะล่ะ
แปะมาแย่ดิ
บ่ตายหมดเต็มอยู่
ห้างอันนี้เอาหางรถเอาหาง
ห้างไม่ถึกเด้อ
คือ
โอ้ยไข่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 
อุ้ยไข่เต็มเลย
งื้อคนหลุ่นแม่ <laughs> หางเครื่องบักหลายเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
แม่ป้า
ล่นเต็มเลย
บ่ทันหมดได้นั่นค่าอยู่อยู่เต็มเลย
นั่นห้างหนึ่งฝากกันไป
นี่ก็มาหาทางกินบ่เขา
โอ้เฮียมืดนั่น
กินบ่เขากับวิน
อีกข้างหนึงอยู่ห่างกันแม่
อุ้ยร่อนเต็มเลยเสียดาย
กองเชียร์ก็หลายหลาย ย่างไปบักไก่บ่ได้แท้อยู่เลาะรถนี่เองโอ้ยเฮียเฮียแม่ห้างหน่อยก็มีไข่อยู่เด้อนั่นว่าห้างอู้เต็มเลยห้างหน่อยก็มีใจเด้อจ้าอู้
โอ้โห
เออกองเชียร์แม่
ออกไปแล้วคือ
กองเชียร์ห้องวู้เลยสันนะไข่ลุ่นเนาะกองเชียร์ห้อง
มันบ่มีใคร
บุ้ยกองขาวอักหลากเลยเป ไข่มัน
ดึงใบอันนั้น
เฮาเฮาต้มเฮาเอาไปแกง
เอาเฮ็ดอันนั้นแม่ที่แม่พันเคยเฮ็ดอ่ะ
กินเอาน้ำใส่หลายๆ
อุ้ยอุ้ยมีใครติดน้ำอ้อม
ไปเอติอุ้ยอ้อมไข่มันออกไปน้ำ
อ้อมมีใครติดน้ำสองอัน
อีหยังก่อย่าวหมดบอกว่าจังใดก่อ
นี
กำลังส่ร้างมองข้ามไปก่อน
คนอยู่พี่
โอ้กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนมดบอกว่า
ข้างหน่อยไปทำ
กำลังสร้างห้างว่าสันว่ามองข้ามไปก่อน หาห้างใหม่ก่อน โอ้มานั่งถ่าอยู่รถละพุ่น
โอ้นั่นดี
มาถ่าตอนใดวะ
บ่เบแม่แม่แม่มัน
ปานนั้นลูกเพิ่นละเอิ้นหาอยู่พุ่น
ไม่เปลี่ยนมือ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนมือ <laughs> เอาผู้ใดสิเปลี่ยน
เปลี่ยนมือ โอ้แม่พันเสียดาย
ไผสิเปลี่ยน
ไผสิเปลี่ยน
เต็มต้น
เฮาเองอีออมมันบ่มีแห้ง
เอาก็มาเปลี่ยนน่ะเอา
ใส่ห้างบ่เห็น
ไข่หน่อยหรือไข่ใหญ่น่ะ
แต่ว่าต้องอันนั้นเด้อ เทกอันนี้ก่อน
ไข่หน่อย
โอ้ไปเบิ่งเออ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 ผู้ใดบอกเขาไปเออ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  เออ ป้าจับซอยกันทั้งสองคนโอ้ไปตาแสบแต่ห้างนี่แม่เอ้าเอ้าเอ้าเฮ็ดเฮ็ด
มันบ่มีหมด
<laughs> เอา
เอ้าสวิงเกาะ
เออเอาความที่มดละเนาะให้มดแดงนี่
เอาทางออกไกลๆเลย
สวิงก็อันงาไม้ความที่มดแล้ว
โอ้ย ไม่เห็น
โอ้ยมันมีตะบด หลานยายพันธุ์เลย หืม
โอ้ยกันถอยก่อนไปละ
<laughs>
มีเห็นบ่นี่
ได้บ่นิดมีบ่
โอ้ยนั่นดีไข่
บ่แมนเด้อมันมีสี่ค่ะ
พญาเสมแย่มาถึงห้างหมดอยู่บกยองพูน บกยางสูงพูน พญาเสมเตี้ย ขี่ข้อตัวมาหลายคนแหม่เออพุ่นห้างบักสูง สองห้างพุ่นตัว อู้สุดปลาย พญาเสมแย่มาถึง <laughs> เกิดมาเตี้ย มาหลายคนมาขี่ข้อกันเร็ว โอ้สิขึ้นงาแย่เอาวันนี้แม่ โอ้ งาอยู่ปลายเลยพ่อใหญ่เสียมขึ้นต้นไม้ <laughs> พุ่นงาเขย่าเขย่าเขย่าพุ่นบอกย่างสูงพี่น้อง พุ่น ขึ้นต้นไม้แง่ห้างมดแดงเคยมีบ่ ขึ้นต้นไม้แง่ห้างมดแดงอู้อู้อู้ยายมันเกาะเด้อ ความทิมบ่ได้กินเด้ มันมีสองห้างตัวพ่อใหญ่เต็มข้างกันนั่นนะบ่ถึงติ เป้งเต็มเลย มีแต่เป้ง มาถึงบ้านแล้วจ้า นี่นะคะไข่มดแดง ได้อยู่ถ้วยหนึ่งสิอ้อเอาค่ะ ให้เด็กหน่อยกินเที่ยง เมื่อยบ่ยาว ฮะ
มาแห้งฮ้อนแดด
เมื่อยแห้งฮ้อนแดด
สวัสดีค่ะ
<laughs> นั่งเก็บกินไข่มดแดงอยู่บดีเต้เฮีย <laughs> ของหายากเก็บกินให้มันเบิดเด้อเออ
อาหารชั้นสูง
ผู้ใดบอกให้เต้เฮีย มาเด้อค่ะ แม่แม่มากินข้าวนำกันเด้อกับไข่มดแดงของสูงนะคะ อาหารชั้นสูงหากินยากนะคะ กว่าสิได้มาตำนี่โอ้ขอนไปซื้อในตลาดบ่แม่นหลายร้อยอยู่ตินี่เนาะ จานน้อยๆหนึ่งบอกอย่างแพงนะ
เห็นปะ
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆใน
อืมของกินยาก
คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายจ้า พูนลูกสาว